ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่นมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็รีบไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิ๊บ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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ค่ะ กิจกรรมในวันนี้เป็นการบันทึกพัฒนาการทางด้านร่างกาย โดยการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง และการรับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ อุปกรณ์ รถของเล่น ลูกบอลยาง เก้าอี้ ตะกร้าบอล กระติก หรือเด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านทดแทนได้นะคะ ตอนแรกให้เด็กๆนำอุปกรณ์มาวางไว้ตามแบบที่ครูวางไว้เลยนะคะ โดยระยะห่างของแต่ละชิ้นจะห่างกันประมาณ 1 เมตร วิธีการวิ่งซิกแซกให้เด็กๆเริ่มวิ่งจากซ้ายไปขวา และให้วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง โดยวิธีการนับวิ่งไปกลับให้เด็กๆนับ 1 จนครบ 5 รอบค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมที่ 1 กันเรียบร้อยแล้ว เราไปทำกิจกรรมที่ 2 กันต่อเลยค่ะ กิจกรรมที่ 2 ของเรา คือการรับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือลูกบอลนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 2 รบกวนผู้ปกครองทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆด้วยนะคะ ระยะห่างของผู้ปกครองกับตัวเด็กห่างกันประมาณ 3 เมตรค่ะ วิธีทำกิจกรรมให้เด็กๆใช้มือทั้งสองข้างรับลูกบอล โดยวิธีการนับ เมื่อเด็กรับลูกบอลให้นับ 1 จากนั้นให้เด็กส่งลูกบอลให้ผู้ปกครองโดยการโยน เด็กจะต้องรับลูกบอลให้ครบทั้ง 5 รอบนะคะ คุณครูรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะที่เด็กกำลังทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้นำไปบันทึกพัฒนาการทางด้านร่างกายให้กับเด็กๆค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย